สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับช่องแจ่มแคทซิ่งนะครับก็วันนี้ก็จะมาเอ่อนี่มาเรามากินข้าวนะนี่มากับ
มากินข้าวอะไรมาลงมันเสร็จแล้ว
มากับมากับ เจเจแนนกับ เจแนนกับไอแม็กนะครับ
เออ
เจแนนกับไอแม็ก
เจแนงกับไอ้แม็กครับผม
ไอแม็กครับ วันนี้เรามากินข้าว
อย่าเรียกผมเลย
นี่เราจะมากินข้าวนะครับ
มันจะมีบารมีเกิน
เจ๊
ใส่อันนี้แล้วนี่
เจ๊ก็เอ้ย จอยใด
คือใด
ไอ้วัยรุ่นจอยใดปลอมไอ้ตัวเนี้ย
กินแฟบ ไอแจมแฟบ
อะไรนะเนน
ฮะแฟบ
อย่ามาไกลอย่ามาไกลมาเอา
โอ้รถมึงออกไปว่ะโอ้บีบ
ทำไม ทำไมเหรอ
เอ้ย
นี่มันก็อย่างนี้แหละว้า ว้าแรงครับแรง
แรงไหม
แรงครับแรง อ่ะวันนี้เราจะเดินทางไปเอ่อชลบุรีนะครับชลบุรี มุ่งหน้าตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่นนดินแดงแล้ว ตอนนี้เรา
โอ้ย
เฮ้ยก็ก็เขามากดหาพ่อมึงเหรอ
เหรอ เหรอ เหรอ
วะ
มึงกดไหมนี่มึงกดไหม
มามา
ยี่กิ้งเมื่อกี้เขาว่าเมื่อกี้เขาว่ากดหาพ่อมึงเหรอ
มึงกดไหมนี่เดี๋ยวรออีกคนนี้กินน้ำมัน
ก็วันนี้ก็ตอนนี้เรามาเข้าปตทนนดินแดงนะครับนี่
โอ้ หลานซ้ายเด้อ
นนดินแดงเงินด้านซ้ายไม่มีไม่มีไม่มีปตทนะ
นี่
วันนี้เราก็จะไปหาเด็กปั๊มนะเด็กปั๊มไม่ใช่ปะ
ไอเด็กมามึงไปปั่นเพื่อนมึงนี่
ไม่มันไปมันเลิกงานแล้ว ก็ตอนนี้เราก็ถึงเอ่อเอ่อป่าอเมซอนแล้วนะครับนี่ก็เฮ้ยเจ๊อเมซอน
ยังไง
เจ๊อเมซอนหน่อย
ฮะ อเมซอนงูยักษ์ดิอเมซอนในอเมซอนมีงูเหลือม
ไป มา ทำไม มีงูเหลือม
ก็มากดรับพอมือคันนี้เลยบอกว่า
ไหน
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่สามคนนี้ไม่ใช่
มากินใช่
แล้วทำไมนี่
ไอ้นี่ลงนี่
ทำไม
ลงไปไหนนี่
ต้องไปไหนครับ
ลงไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันเลยนะ
ไปเซเว่นแล้ว อะไรของมันวะ
ห่างกันทำงานไม่รู้
ไปก็ไปเลยบ้าเนาะ
ทุกคน
ประสาท
เออ
แล้วพวกมึงไม่ลงมากันเลย
เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรเพื่อนหนึ่งอ่ะไปดูแลมันหน่อยดิพานไปรับยาหน่อยว่าง
ฮะ
เมคกูล่ะ
ๆด้วยด้วยลงไปไม่มีเมตรอ่ะ
ไปเซเว่นไหม
ไปทำไม
ไปทำไม
ชื่ออะไร
อ้าวได้แล้ว
โอ้ยเจ็บนุ่ม
ไหน
ทำไม
มึงคอยดูนั่นหันมา มึงคอยดูมึงคอยดู
นี่ก็นั่งตัวนู้น
มึงคอยดูมันหันมาด้วยเสื้อผ้าน่ะเสื้อสีเทาน่ะเสื้อสีเลือดหมู
จะนับเลย
มึงคอยดูมันหันมา
ไหนนะสสีเหลืองหมูกูไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นน่ะเสื้อสีไข่น่ะสีกันยาว ไอ้เจ็บมันเห็นสายตาหื่นกามกูดิ
เออ ดมวัดจะนับให้ไม่รู้จะนับให้
มึงส่ง มึงคอยดูมึงคอยดูมันหันมา ไอ้แม่มันก็แต่ดิแท็ดเดี๋ยว
โอ้ยา ทำคือคนบ้าอะไรของมึง
ไอ้แม่เดินหอกมาดิ
ก็ฉันมันคนบ้าแนนไม่รู้หรือไงจ๊ะ ก็วันนี้ตอนนี้เราอยู่เอ่อไอ้นี่นะอยู่เอ่อเซเว่นปตทหรือปตทเลยเนาะ
ปตท
ปตทละหันซ้ายนะครับ
ไปไปกินไหม
นี่อะไร
ไปฮะเออ
ไปไหนอะ
อันนี้เองจะไปไหน
ไปกินหมูกระทะ
บุ้ยไปกินข้าวอยากกินหมูกระทะเถอะกู บอกให้เอาเงินมาเมื่อกี้ไม่เอามาวู้หว่า
เอาแล้วไปเข้าชีวิตอ่ะ
ไปดิไปคาเซเว่นดิ
ไม่เข้าอ่ะ
เอ้าอะไรอะ
เอาคอยเข้าก็ได้ เดี๋ยว ไปกินหมูกระทะก็ได้
วะ
เออหลังโต๊ะกินหมูกระทะ
มัน
ไม่มีตังค์
อ๋อเป็นไรดอก
เออ ไม่ไปกินข้าว
ไอแม่ก็เรียก
เอาอีกแล้ว
มาก็เสีย
ข้าวสี่สิบบาทเองไปกินข้าวดีกว่า
โอ้ย
หวา
แค่หมูกระทะแค่นี้นะมึงจะกินจะจนเลยนี่
เราไม่
กูเลี้ยงก็ได้
แจม
รู้
ดอก
นมนมนี่นั่นน่ะนม
รู้ว่าไม่จนแต่ไปกินข้าวไม่ได้นี้
ไอ้แจมนม ไอ้แจมเนาะเนาะ
นะ
ตุ๊กแก๊สอะแก๊ส
หวาจะนับ
โอ้ยพูดนะ
มึงไปกระจกไปแจมมันอาจกินเลยสนุก
แมสเข้าอยู่เลย
ขอมองหน่อยได้ไหม
ส่งมาแบบอัพไปกี่คนเนี่ยไม่นี่แน่เลย
ไปไหม
เอาไปไหน
ไปไหม
ไข่
นี่นี่
ฮะ ไปไหมจะไปส่ง
เนี่ยต้น
<laughs> อีแนนมึงลบดิ
ฮะ
ลบมึงลบ
อะไร
เอาลง
เอาใครไปด้วย
แป๊บนึง
แสบตากูมึง
ใช่
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะ
ส่งมาเนี่ย
ไปดิ
อย่าเพิ่งไอ้อย่าเพิ่งไปรอก่อน
ไปไหม
ไอ้แจมส่งไปทางนู้น
อะไร
เหลี่ยมตากู
เออจังไรอะขาว
เหรอ ดีกว่า
มึงก็พูดออกมาดิ
ใจเย็น
มึงบ้าเปล่า
ไปกูไม่รู้จักดอกกูคุยเฉยเมื่อกี้
กูเนี่ยเขาว่ากู
เออ
กูเป็นคนพูดออกมาดิ
เอาไปเฉยแม่เดิม
เออเนี่ยไอ้ต้อง
คุยนะครับเฉย
ต่อมายังไม่ได้พูดอะไรเลยไปเลย
ผู้สาว
นี่นี่
บ๊ายบาย
นี่ได้ไหวคนนั้น
กูเหนื่อยเลยจริงๆกับพวกนี้
คนนั้นวะ
ไอ้เจมส์มาแล้วนะฮะครับมอไซค์มาสองคน
ถึงร้านเนื้อย่างแล้วนะครับกินเนื้อย่าง อ้าวเจ๊
แห้งมาเลยแน่
เจ๊ลงได้ไหมเจ๊
ไม่ทำให้เขา
ฮะ
ไม่ทำให้เขา
ใกล้เข่าเลย
มึงแจ้งเขามาทำไม เฮ้ย ไอ้เลือดดิ
ลงไปนี่
เร็วเจ๊ เรา เรามาธรรมดาไม่ได้เราต้องขับสิบโลมา ใช่ไหมเจ๊
ใช่
ไปไปกินเนื้อย่าง
โอเคครับ
ไม่
แล้วก็ถึงแล้ว
ที่นี่อยากจังหวัด
ถ้ากูวางวางกูวางแปลกไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอ่าวันนี้
ถ้ากูพูดว่าที่รักอ่ะ
เฮ้ยทำไมกล้อง
แล้วก็
มึง
สวยจัง
มาถึง
มึงคอยฟังเลย
เลย
มาถึงร้านเนื้อย่างแล้วนะครับ
มึงคอยฟังเลยถ้า
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลที่รัก
นี่ นี่ก็ถึงร้านเนื้อย่างนะครับเนี่ย
โหล ที่รักครับ
เจ๊
ฮะ
เจ๊
อยู่ไสนี่
เจ๊รีวิวหน่อยรีวิวเนื้อย่างหน่อย
รีวิวอะไรรีวิวเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่นบอก
ตั้งแข็ง
อยู่นำผู้ใดครับ
วันนี้เราจะให้เจ๊แนนย่างย่างให้กินนะ
อยู่นำผู้ใดนี่
อ่า อยู่อยู่กับอีกหรือเปล่า
เออเขาเขาอยู่ร้านในอย่างเด้อ
อ่าน้ำเปล่านะ อ่ะอันนี้
ได้ยินบ่
นี่เด็กเสิร์ฟนะครับเด็กเสิร์ฟ
แม่นเขามานำนำไม่แนน
เด็กเสิร์ฟนะเด็กเสิร์ฟ
แม่นเหรอ
ฮะ
คุยดิ
คืออะไร
เมียกู
ฮัลโหลจูน
เปิดกล้อง สวัสดีจ้า
ไอตอนมันมากับผมพี่เด้อ ไกเตี๋ย
ไอแนนมันจะข่มขืนกู
อืมแล้วก็ถีบพ่ออย่าเอาดอกมึงนะ
พี่ พี่ไม่ได้มานะ พี่ไม่ได้มานะ
ทำไมไม่ให้ตอนไปรับมา ไอตอนทำไมไปรับเมียมา
กูทำงานกูกลับมาก่อนดีกว่า
ตอนนี้เรากำลังสื่อสารกับน้องจูนนะครับสื่อสารกับน้องจูน
จะมาเราคือวันไหนนี่
เพื่อให้ไอ้ตัวนี้มันรอดนี่ นี่เป็นไงล่ะครับ
อ่ะคุยเอาไปตอน
โคตรเท่
ก็เท่
ไอตอนกู
มานี่คุยเอง
ตักน้ำแข็งก่อน
น้องจูนครับ น้องจูน อยู่ไสน่ะ เห็นยังอยู่
พอเลยวางไป
โอ้หายใจ
มาเร็ว
ทำไมอ่ะ มึงยุ่งอะไรกับกู
เออไอตอนเขาหึงเมียเขา
จูนวาง
นะกูคุยไม่ได้เลยจริงๆทำไมคุยไม่
วางไปเถอะ
ไอตอนหึงไอเจม
ได้เลยแบบนี้คุยไม่ได้หึงหึงหึงอะหึงหึงลองหึงอะ
พอแล้ววะสั
ถึงเองมีเมียคนเดียว
ละ <laughs>
ตอนเหลตอนเหลไหม
จูน
ตอนเหลอย่าไปเชื่อมันเด้อ
จูนมันมันมามันหึง จูนมันมันมามันหึงไหมเสือมันบ่
เฮ้ย
เสือ
เมียกู
ทำไม
แล้ว
มันมีแผน
แล้วมาได้ใช่ไหมบ้าน
โทรมารายงานเมีย สามีลาสามีลาแบตซิเบิร์ดแล้วอีลา
หึงครับหึงหึงหึงเฮ้ยเทเทมึงมึงไม่เทนะ
วี
สามีลา
หนังพิงไฟ
ครับผม
นี่
แปดบาทโอเคเดี๋ยวสิโอนให้ดอก
โน เอ้ยบายบายหน่อยดิ
ครับผมส่งเลขบัญชีมา
มึงมึงใส่แมสทำไมมึงใส่แมสกินหรือยังเหรอ
ไม่ใส่แมสนี่แหละ
เจาะรูไงแล้วก็เจาะรูตรงปาก
ฮะ
เดี๋ยวคนอื่นรู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
แจมโทรก่อน
แหม
ไอ้แจมโทรก่อนไอ้สั้น
คนเยอะ
อืมไอ้เนี่ยติดติดติดมันมุยติดมุยไทยไทยเจสันเจ
ไอ้ไม่จะเพิ่งถ่ายนะ
เจวันนี้เจ
เดี๋ยวกูถ่ายก่อน
เจเสิร์ฟนะครับเจเจ
ถ้ามันถือกล้องในการ
เด็กเสิร์ฟ
มันไม่ค่อยคือ
เออ พี อาร์ ดินี่
พี อาร์
พี อาร์ ร้านเนื้อย่าง
โอ้เด็กออฟ
เด็กออฟ
ไปเปลี่ยนชุด
ออฟครับผม
ไอ้หนูเนี่ยพี่มี
มาว่ะ
ไปไป
ร้อยหนึ่ง
สามร้อย
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
เออ
ไปเปลี่ยนชุดมาหน่อยดิ
สามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมียี่สิบบาทไหม
สามร้อยเลย
ใส่ยอดไป โอ้ใส่ไม่ได้หรอกเห็นนมไม่มี
ไปเปลี่ยน เฮ้ยดีมากขอบคุณ
ว้า
ว้า
ไอ้ห่านี่
เสียระบบ
มึงอีเลย
กู
ท้าเอ้ยมันท้าเอ้ย
ใส่ไม่ได้
สามร้อยกูให้นั่งด้วยห้านาที
นมมันไม่มีมันใส่ไม่ได้
เออกูจำไม่ได้
อืมเดี๋ยวกูเอาผดโพฟาด
รีวิวหน่อย รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
รีวิวอะไร
รีวิวหน่อยขอ เอ็ม ที พี อ่ะ
เพื่อน
เออเดี๋ยวกูทำห้าร้อยซีซีมาก่อน
เพื่อนกันเด้อเพื่อนกันเลยพูดได้
เดี๋ยว
วันนี้น่ะ
ถ้ากูทำ
มึงเชื่อไหม กูเจอลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้ชายแหละพูดไม่เกียรติผู้หญิงเลยกูยังหมันใส่เลยนะเว้ย
มึงคนแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเจอห้าร้อยซีซีกู
ไม่ กูพูด กูพูดอะไรแค่เฉพาะเพื่อนเว้ยแล้วไม่บอกว่าอะไรเสื้อผ้าทำไมอ่ะที่ปิด
ไม่ ว่างไหมที่รัก
แล้วถามผู้หญิงอ่ะน้องใส่ผ้าทำไมเบอร์อะไร
ไม่เหมือนพม่าเลยเนาะเหมือนไหม
วะ
นะ
แบบพูดไม่ให้เกียรติผู้หญิงมากเลยเว้ยรู้ว่าเขาเป็น
พม่าชอบอะไรพิมพ์พม่าพม่าเงี้ยแหละ
จริง
แคชเชียร์เป็นเซลล์เขาเป็นพนักงานใช่ไหม
เสียงแหบไหม
แล้วไปพูดอย่างนั้นนะเขาอ่ะ
อืม แต่เราจะกินอะไรย่างนะครับ
มันน่าหิวใจ
วะ
ก็ตอนนี้เราก็
ไป
อีแนนกูรู้ว่ากล้องมึงถ่ายรูปสวยมานี่
อิ่มแล้วนะครับ
เอาอะไอเจมมาไปทำดิ
ในหมดแล้วนะครับ
เอามานี่ดิ เอากูละโก
หมดแล้วใน หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
โปแม็กเลยดิ ใครต่อยกูไปแนนไหม
ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บเก็บตก
ถ้ากูใช้โฟนเนี่ยมันจะดูเท่มากเลยนะ
เออให้เสร็จแม่
เก็บตก
ให้ให้แม่
ให้ใช่ไหมเออ
โอ้ผมล้างจานให้เขาตลอด
ใน
ช่วงล้างจาน
ล้างจาน
ล้างจานครับ
ตักตักให้ใครเหรอ
ผม
ฮะตักกินเอง
ตักที่ว่าตักให้ที่ตัก
ของกูได้แต่ของเรือเดนนะครับผม
กินเองกินเองกินเองนะกินเองเฮ้ยของเรเดนแล้วมึงพูดอะไรงี้วะ
อีได้ถ่ายหน่อยดิ
ฮะ
ทำไม
ถ่ายหน่อย
ให้กูถ่ายอะไร
ของเรือเดนเขาโอ้ที่
ไม่โคตรหล่ออ่ะ
แป๊บนึง
อ่า
มันโคตรหล่อจริงกูบอกให้เนี่ยไอ้แจมยังเท่อะ
ไหน
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยไอโฟนอ่ะยิ่งกูยังชอบเลย
เร็วโทษถ่ายมาเรารอนะเรารอเรารอเลย คนมันหล่อทำอะไรก็หล่อ
เท่จริงกูบอกให้
อะไรเนี่ย
มึงเหมือนมึงเมาเลย
เฮ้ยส่งให้หน่อยดิ
เฮ้ยไม่ลบไปแล้ว
ไหนดูดิ
เฮ้ยลงไม่ได้ตัวนี้
เฮ้ยแต่มันเปิดแฟลชอะปิดแฟลช ถ้าถ้าปิดอะเท่
จำไอ้ไม่ได้
หรือว่าเอา
นี่น้ำทำไมน้ำมันไอ้แม่มึงตั้งนี่แต่ว่ามึงแต่นี่
ส่งมา
จะหายเจ็บ
ที่รักโอ้แมนส่งไลน์ให้หน่อยส่งเข้าไลน์หน่อยเด้อนั่นน่ะดูมันน่ะ
ฮะ เราไม่มีไลน์เธอ
พอ
เอาวะที่ท่ามันเมียน
ฮะ
มีเฮ
เนี่ยกล้องหน้ามันมันเซลฟี่มันค่อยสวยดอก
ทำไมจะไม่มี
มีเฮ
กล้องหลังนี่ยังสวยนะบอกให้ไอโฟนอะตอนกูเอา
ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็
กล้องโทรศัพท์เท้า
เอาว่าให้ยืม
ขอตัวลากันไป
สาวถ่าย
ให้ยืมใช่
ก่อนนะครับก็
วันหนึ่งเอา
เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใน
สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับผม
<laughs> ครับก็สวัสดีครับฝากติดตามช่องนะครับนี่วัยรุ่นใจใดครับ
ฝากช่องวัยรุ่นจะได้ด้วย
แล้วก็ช่อง
ครับผม
ไม่ต้องฝากดอกไอช่องไอ้นั้นน่ะ คนคนติดตามเยอะแล้วไม่ต้องฝากไม่ต้องฝาก
แม็กคาเร่งจมครับ
ฝากช่องไอ้แกมนี่แหละไอ้แกมพอได้เงินซื้อโทรศัพท์เลย
ของกันนี้ดี
เออมึงจะพูดดีกู
อุ้ยไอตอนอาจารย์มา
มึงพูดนี้กูน้ำตาซึมเลยป่ะ
อะไร
ตาขายทุก
กูจะซื้อโทรศัพท์ให้มึงว่ะ
ยืมช่องเดือนหนึ่งดิ
ทำไม
ยืมช่องเดือนหนึ่งก่อน
ยืมเธอยืมทำไม
จะเอามาซื้อโทรศัพท์มือ
อ๋อ
กูว่ากูจะซื้อโทรศัพท์ให้เพื่อนทุกคนเลยว่ะ
ช่องกูไม่ถึงนะ
อะไร
แค่สี่ห้าพันเองได้ตังค์
ครับก็บ๊ายบายนะครับ
มันได้น้อย
จุ๊บจุ๊บแนน
ได้ก็ดีดีกว่า
ฮะ
แต่มันก็ได้เพิ่มทุกเดือน
ไม่ได้
อ่า
ละพันเลยคือ